หยุดโดนๆ สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาแกงส้มผักรวมปลากระป๋องเด้อจ้า มีไหลบัว ผักกระเฉด แล้วก็ผักกวางตุ้งจ้า ไป เฮาไปลงมือแกงกันเลยจ้า น้ำเดือดแล้ว ซอยตรงไหน ใส่พริกแกง พริกแกงส้ม กับกะปิ กะปิเพิ่ม ละลาย พริกแกงส้มซื้อสำเร็จนะจ๊ะ ได้โขลกเอง กะปิยังไม่ละลาย ใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องสองป๋อง ปรุงเครื่องก่อนบัด ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป สองทัพพีก่อน สองทัพพี ใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่ผงชูรส บ่ใส่มันสิบ่แซ่บ ชูรส แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายเด้อจ้ะ บ่มีน้ำตาลปี๊บ ต้องออกหวานนะแกงส้ม หวาน เปรี้ยวหวาน เดือดก่อนจั่งเอาผักลง เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง เดือดแล้วเด้เนาะ ให้มันเดือดแรงๆ ก่อน หม้อเดือดแล้ว เฮามาใส่ไหลบัวก่อน แล้วก็กวางตุ้ง กระเฉดใส่ทีหลัง มันเหี่ยบัดเนี้ย กระเฉดเฮาใส่ทีหลัง เฮาก็ยกเอาลงแล้วเฮาก็ยกลงเลย กระเฉดมันสุกเร็ว คนกัน กวางตุ้ง สีสันสด น่ากินมากเลย ใส่ผักกระเฉดรอบสุดท้าย เราชิมแล้วอร่อยมาก แกงส้มผักรวมปลากระป๋อง ดูสิ น่าทานมากเลย สุดยอดเลยจ้า ไปจัดจาน แกงส้มไหลบัว ผักรวมปลากระป๋อง มีหยังก็มีไหลบัว มีผักกระเฉด มีผักกวางตุ้ง แซ่บสุดยอดเลยจ้า ฝากแหน่เด้อจ้า ถ้าท่านผู้ชมมักชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel แหน่เด้อจ้า ไปกินข้าวกันเลยบัดนี้ ไป